ของดีที่ไม่ขายในไทยครับ ใครทันกันบ้าง ASUS ZENFONE ตอนนี้ถึงรุ่น สิบเอ็ด Ultra แล้ว สีสันฝาหลังผมบอกเลยว่าสวยเอาเรื่องนะ เสียดายว่าไม่ขายในไทย สวยมากเลยนะ ฝาหลังเล่นลวดลายเหมือนทาง ZenBook เลยครับ สเปคเอาเรื่องครับ เหมือน ROG เลยคือ Snap แปด Gen สอง RAM สิบหก และ Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกกล้องหลัง สาม ตัว ห้าสิบ ล้าน และมีกันสั่นแบบ gimbal ด้วยครับ หน้าจอแบบ แอล ที พี โอ AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ความสว่างถึง สองพันห้าร้อย nit ลำโพงคู่สแกนนิ้วใต้จอ Hi-Res Audio คือมาเต็มน้ำ ไอ พี หกแปด และเป็นไม่กี่ค่ายที่มีรูหูฟัง สามจุดห้า มาให้ขอบอลูมิเนียมสีดำสวยงามและแน่นหนามากๆ คือวัสดุงานประกอบค่ายเนี้ยไม่ธรรมดา แบต ห้าพันห้าร้อย และชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวแถมมี gimbal ตรงนี้ด้วยกันสั่นคือเทพมาก เป็นกันสั่น gimbal แบบ หก แกนนั่นเองครับ และมี ultra wide แล้วก็มี tele สามสิบสอง ล้านมาให้เป็น สาม เอ็กซ์ เรื่องกล้องก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับสำหรับรุ่นนี้นะแถมยังมี เอ ไอ ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพการแปลภาษาต่างๆ มากมายเลย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเสียดายว่าในไทยเลิกทำตลาดไปนานมากๆแล้ว ราคาที่นู่นประมาณ สามหมื่น บาทครับ ใครทัน ZenFone รุ่นไหนกันบ้างครับ